เมื่อเข้าสู่โปรแกรม AutoCAD เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะพบกับพื้นที่การทำงานในลักษณะนี้นะครับ ซึ่งจะพบกับเมนูนะครับในชุดของ การทำงาน 2 มิติเบื้องต้นนะครับ ในการปรับเปลี่ยน เมนูนะครับ สามารถเปลี่ยนเมนูการทำงาน นะครับจาก 2 มิติไปเป็น 3 มิติ หรือว่า จาก 3 มิติมาเป็น 3 มิติแบบเต็มรูปแบบได้นะครับ โดยสามารถเปลี่ยน เมนูนะครับและพื้นที่การทำงานได้ที่นี่นะครับ เลื่อนเมาส์มาที่ปุ่มด้านล่างนะครับ จะเห็นว่ามีปุ่มที่ชื่อว่า Workspace Switching นะครับ ในส่วนนี้นะครับสามารถคลิก ลงไปนะครับบริเวณ ปุ่มนะครับ จะปรากฏรายการเมนู นะครับขึ้นมาทางด้านบนนะครับ ในส่วนแรกนะครับจะเป็น Drafting and Annotation นะครับ ส่วนที่2นะครับจะเป็น 3D Basic นะครับ ส่วนที่ 3 จะเป็น 3D Modeling นะครับ ซึ่ง ปรากฏเครื่องหมายถูกอยู่ที่ Drafting and Annotation นะครับ นั่นคือเมนูในปัจจุบันนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าต้องการจะเปลี่ยนนะครับ สามารถทดลองคลิกที่ 3D Basic นะครับ เราจะเห็นว่าเมนูนะครับได้มีการเปลี่ยนไปเป็นชุดคำสั่งสำหรับการ สร้างวัตถุ 3 มิติในเบื้องต้นนะครับ และถ้าหากว่าต้องการจะเปลี่ยน เมนูนะครับไปเป็น ชุด 3 มิตินะครับ เต็มรูปแบบนะครับ นั่นก็คือคลิกเลือกที่ 3D Modeling นะครับ ในส่วนนี้นะครับก็จะพบกับเมนูต่างๆนะครับ ที่จะใช้ในการทำงาน 3 มิตินะครับ ใน ลักษณะที่มากขึ้นนะครับ เป็น เมนูแบบเต็มรูปแบบนั่นเองนะครับ ในส่วนนี้นะครับเราจะทำงาน 2 มิติก่อนนะครับ ก็ สามารถคลิกนะครับและเลือกกลับไปที่ Drafting นะครับ and Annotation นะครับ อาจจะปรากฏรายการเมนูนะครับที่ไม่ได้ใช้นะครับ สามารถเลื่อน มาปิดนะครับ บริเวณนี้กดลงไปนะครับ close นะครับ ในส่วนของ ฉากหลังนะครับ หรือว่า สีของเมนูนั้นนะครับ สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามต้องการนะครับ โดยเข้าไปที่ ปุ่มนะครับทางด้านบนนะครับ มุมบนด้านซ้ายบริเวณนี้คลิกที่ปุ่มนี้นะครับ จะปรากฏรายการเมนูนะครับ ให้เลือก มาที่ปุ่ม Option นะครับ ที่ Option นะครับจะปรากฏ แท็บต่างๆนะครับ File Display Open and Save นะครับ และรายการอื่นๆ หากต้องการปรับเปลี่ยนค่าสีนะครับ ให้กดที่แท็บ Display นะครับ ในส่วนของ Windows Element นะครับ ส่วนนี้จะเป็นส่วนของเมนูนะครับ ซึ่งสามารถปรับเปลี่ยนนะครับจาก Dark นะครับทดลองคลิกดูนะครับ และเปลี่ยนเป็น Light นะครับ หลังจากนั้นกดโอเคนะครับ นะครับ จะเห็นเมนูทางด้านบนนะครับ ได้เปลี่ยนสีเป็นสี light นะครับ หรือว่าสีอ่อนสีที่สว่างขึ้นนะครับ ก็จะทำงานในลักษณะของสีอ่อนนะครับ และถ้าหากต้องการเปลี่ยนสีพื้นหลังนะครับ ก็สามารถเข้าไปในที่เดียวกันนะครับ คลิกที่ปุ่มบนมุมด้านซ้าย คลิกที่ Option นะครับ จะปรากฏรายการแท็บนะฮะในแท็บ Display นะครับ คลิกที่ปุ่ม Color นะครับที่ Color นะครับ ก็จะสามารถเปลี่ยนสีนะครับ ในส่วนของ 2D Model นะครับ ตรงนี้นะครับด้านซ้าย และ Uniform Background นะครับ เปลี่ยนสีตรงนี้นะครับ คลิกเลือกและเปลี่ยนสีตามต้องการนะครับ กด Apply and Close นะครับ และกดโอเคนะครับ ตรงนี้จะเห็นว่าพื้นที่ทำงานได้เปลี่ยนไปนะครับ เป็นสีขาวนะครับ และมีเมนูนะครับ เป็นสีอ่อน เป็นสีที่สว่างมากขึ้นนะครับ นอกจากนี้นะครับ ยังสามารถปรับเปลี่ยนค่าของ cursor นะครับ หรือว่า crosshair size ให้มีขนาดที่เล็กลง หรือว่าโตขึ้นมากกว่านี้นะครับ ก็สามารถไปที่เดิมครับ คลิกที่ปุ่มบนนะครับ รูปตัว A ตรงนี้นะครับ กดที่ Option นะครับ ในส่วนของ crosshair size นะครับ สามารถปรับไซส์ได้นะครับ ค่าเริ่มต้นจะถูกกำหนดมาที่ 5 หน่วยนะครับ สามารถเลื่อนปรับนะครับ ไปเป็น 50 นะครับ หรือว่าอื่นๆนะครับ ลองกดโอเคดูจะเห็นว่าจะปรากฏไซส์ที่ใหญ่ขึ้นนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าเข้าไปเปลี่ยนนะครับ เป็น crosshair เป็น 100 นะครับ นั่นก็คือเลื่อนมาด้านขวาสุดนะครับ เมื่อกดโอเคนะครับ จะพบว่าสามารถปรับเปลี่ยนไซส์ให้เป็นการทำงานในลักษณะนี้ได้นะครับ นี่ก็คือวิธีการปรับแต่งหน้าจอและพื้นที่ทำงานนะครับ